กาแฟนะครับรู้สึกโฆษกจะคอแห้งคอแห้งใครอยากสดชื่นนะครับดื่มกาแฟและชาร้านต๊อปกาแฟด้านหลังมีบริการนะครับผมราคาเป็นกันเองนะฮะสิบห้าบาทยี่สิบบาทนี่
ยังดูเชิงกันอยู่นะครับคู่นี้
โทษโทษ หาผิดเข้าสู่ยก second second round ห้านาทีในกรงมันยาวนานเหมือนเป็นชาตินะครับผม
ไปอีกที takedown ลงไปครับรวบได้สวยมาก
โอเค นั่นแหละฮะ
ตรงนี้โกงไหม
ทุบอ่าทุบวัจนะทุบทุบอ่าเคาะเคาะพี่พยายามแก้เคาะเคาะ
ระวังนะฮะอย่าทุบหลังศีรษะนะครับ
อย่าทุบหลังศีรษะและท้ายทอยนะครับ โอ้โห
ลิงเกอร์ลิงเกอร์ไทยนะครับไม่เคยเห็นผู้ชายต่อยกันอย่างนี้
ลิงเกิลจออย่างเดียวนะลิงเกิล
ต่อยกันแบบ สนิทแน่น
โอเค นั่งเลยจ้ะ จำคิดอะไรปะเนี่ยมานั่งตรงนี้นะจำ
ฝ่าย Itti Chan pass guard นะครับเป็น side control
ใส่ control ครับยังไงฮะวัจนะจะแก้ยังไง
side control นี่เป็น position หนึ่งที่ได้เปรียบมากครับสำหรับคนที่ไม่รู้วิชาการต่อสู้นะฮะ
ครับแล้วคนที่รู้อะครับ
คนที่รู้ก็นั่งลุ้นกันต่อไปตอนนี้เป็น high mount ครับ
โอเคครับ
high mount high mount นี่เป็น position ที่โหดร้ายมากนะฮะ
ครับ
โหดร้ายมากๆโอกาสแก้ยากมากนะ
นั่งสูงนั่งสูง นี่โชว์ความอ่อนของตัวครับวัจนะครับจะหมุนได้หรือไม่จะทำยังไงพลิกออกครับโอ้โห สุดยอด
แก้ได้นะครับหรือเชื่อมาก แต่เหมือน
แก้ท่าไฮเมาได้นะครับ
อิทธิกำลังจับขาไว้อยู่นะฮะ
จับไว้ทำไมครับ
ที่ผมเห็นเพื่อจะจับใส่ท่าฮะผมก็ไม่ทราบว่าท่าอะไรนะฮะ ผมเองก็ดูแล้วจากการจับนะอาจจะเป็น stretch triangle lock หรือ
ยังไงฮะ กดกันเป็นงูอ้าว ลุกครับอิทธิก็ลุกวัจนะก็ลุกใครลงพื้นก่อนโอ้โห เป็นเป็นเอ่อ
อันอันนี้ผมก็ไม่รู้เป็นท่าอะไรนะฮะ
takedown ท่าอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
ลักษณะเป็น north south throw นะครับผมตั้งชื่อเองเมื่อกี้
ครับผม North South Throw ฮะ เอาละครับคนหนึ่งจับขาอีกคนหนึ่งก็จับขาครับ ทำไมต่อฮะ
แก้ขาแล้วลุกขึ้น
อย่างนี้ถีบได้ไหมพี่โอ๊ต
ไม่ได้ครับห้ามครับ
ห้ามถีบนะฮะห้ามเตะห้ามถีบนะครับ
ห้ามเด็ดขาดครับอย่านะครับ
อย่านะครับ ดูนะว่าจะเก้
อิทธินี่ฉายาเก่าอิทธิจอมกระทืบนะฮะ
โอ้ เอาละครับ เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้าย
ขาขาอยู่ในลักษณะถีบนะครับอย่านะฮะ
ทำไมฮะหมดยกครับผม โอเค
สูสีมากฮะโยนี้สูสีมาก